เวลาบ่าย 2 โมงค่ะ อากาศที่ 2 องศา ที่บ้านฤดูร้อนของเรา ปกติแล้วมาไม่ได้นะคะ หิมะจะเต็มหมดเลย ด้วยปรากฏการณ์โลกร้อนมันก็ประมาณนี้ค่ะ ดูดิหญ้าก็จะเหมือนจะได้ตัดอีกรอบแล้วเนี่ย แปลกแต่ก็ชอบนะคะ ขออย่าให้มีพายุก็พอ อันนี้แฟนเขาจะเอาสายไฟ ไฟนี้เราสามารถเปิดในมือถือได้นะคะ เปิดปิดจากมือถือ ไม่ว่าจะกล้องวงจรปิดเราก็เปิดปิดจากมือถือ เพื่อจะให้เป็นเพื่อนญาติ ญาติเขาอยู่ที่นี่หลังเดียว หลังนี้เราก็ไม่ได้อยู่ค่ะ แต่เราก็ดูแล แม่น้ำไหลตรงกลางค่ะ น้ำมันลึกมันก็ยังไม่แข็ง แต่ริมๆสองฝั่งนั้นแข็งแล้วค่ะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะหิมะนี่เยอะมากนะคะ แต่อาทิตย์นี้อากาศมันไม่ติดลบ มันเลยกลายเป็นฤดูร้อนอีกรอบหนึ่ง ถือว่าเป็นข่าวดี ที่จะไม่มีหิมะท่วมเมืองอีกต่อไป ลุ้นกันค่ะ ลุ้นจริงๆว่าปีนี้จะมีหิมะลงมาเต็มๆเดือนไหน เขาก็ให้เตรียมตัวว่าอาจจะมีสภาวะโลกร้อนอาจจะทำให้หิมะน้อยลง อาจจะมีสิ่งอื่นเกิดขึ้นก็คือพายุค่ะ ถ้าพายุมาในพายุน่ากลัวนะคะ แต่ไม่เป็นพายุงวงช้างค่ะ จะเป็นพายุที่แบบพัดแรงมาก ขับรถแทบไม่ได้ประมาณเดินแทบไม่ไหว ไฟซื้อมานี่ประมาณ 30 กว่าเมตรนะคะ แฟนเขาจะติดรอบบ้าน เพื่อเป็นเพื่อนญาติให้ญาติเขามีแสงสว่าง เพราะช่วงนี้มันมืดมืดเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ มืดไปจนถึงเดือนกุมภานั่นแหละกลางเดือนกุมภาถึงจะสว่าง อีกประมาณ 3-4 โมงนี้ก็มืดแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายโมง ดูค่ะ อันนี้เราปักเขตแดนเพื่อจะตักหิมะนะคะ เราจะไม่ให้ตักหมด เราตักเฉพาะที่เราจะเข้าไปดูบ้าน ส่วนที่เหลือเราก็เอาไว้ขับสกูตเตอร์อุ๊ยอากาศเย็นสบายสบาย ดูค่ะ สามีแกทำดูคืนนี้กันตอนกลางคืนคงสวย เราเข้ามานอนที่บ้านหลังใหญ่ค่ะ เราไม่ได้นอนห้องที่เราเคยนอน เข้าไปทานข้าวก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข สดชื่นสมหวังทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ